รายการข่าวบันเทิงที่ล้วงลึก มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานผ่านหน้าจอมาตลอด 21 ปี
เราก็เท่ซะด้วยว้าวุ่นเลย
ข่าวจริงเช็คชัวร์
ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง
Nine Entertain รอบด้าน
ต่อจากนี้หนูเจอพี่ชัดเจนนะคะ หนูไม่ไหว้
โทษนะคะน้องไม่เคยไหว้พี่อยู่แล้ว น้องไม่เคยเคารพรุ่นพี่อยู่แล้วค่ะ รับผิดชอบ
เราสองคนอะไม่ได้เป็นคนโลภเลย
ซอกแซกแต่เรื่องจริง
สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์กันแล้วนะคะ รับรองค่ะว่าข่าวของเรานั้นรอบด้าน รับผิดชอบซอกแซกแต่เรื่องจริง เพราะเรานำเสนอแต่ข่าวจริงข่าวชัวร์ไม่มั่วนะ และข่าวแรกวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ลัดฟ้าไปดูความหวานสุดโรแมนติกค่ะ วุ้นเส้นวิริฒิพาถูกแฟนหนุ่มรุ่นน้องคุกเข่าขอแต่งงานแล้วค่ะ นี่ไปดูนาทีความหวานของคู่นี้กันนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะโอ้โห นาทีหวานที่หนุ่มนิกแฟนหนุ่มนักธุรกิจคุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานนะคะ ในบรรยากาศสวยๆ อากาศดีๆ คุณผู้ชมดูท้องฟ้าสิคะ โอ้โห ฟ้าเปิดฟ้าโปร่งมากที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ หลังคู่นี้คบหาดูใจกันมา 4 ปีนะคะ ถึงฝ่ายชายจะอายุน้อยกว่า 5 ปีอะแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย เพราะว่าคู่นี้เขาเข้ากันดีมากๆ วุ้นเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นเซอร์ไพรส์การขอแต่งงานที่ไม่รู้ตัวจริงๆ เพราะว่าตั้งใจจะมาเที่ยวโดยมีเพื่อนๆไปด้วยแต่ปรากฏว่าเพื่อนๆทุกคนรู้หมดเลยว่าฝ่ายชายจะขอแต่งงานยกเว้นวุ้นเส้นคนเดียวที่ไม่รู้ตัวนะคะ ตอนนั้นหนุ่มนิกบอกค่ะว่าป่ะเราไปถ่ายรูปกันอะแค่นั้น แล้วก็โมเมนต์นี้มาเลยคุกเข่าขอแต่งงานค่ะ แต่มาบอกทีหลังนะคะว่าเตรียมการไว้ตั้งแต่ปีโน้นแล้ว ส่วนแผนงานแต่งเดี๋ยวรอทั้งคู่กลับมาวางแผนกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปถามมาให้เนาะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคู่นี้ด้วยนะคะ โอ้โหวุ้นเส้นสวยมากๆจริงๆค่ะแล้วมาที่คู่นี้ฉลองวิวาห์กันไปแล้วยิปซีคีรติกับแฟนหนุ่มชาวแอฟริกาใต้นิโคลัสฮอลค่ะเขาก็ควงกันไปทำพิธีสาบานรักกันที่เกาะสมุยท่ามกลางครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายนะคะบรรยากาศคือหวานมากชื่นมื่นมากเหตุผลที่ไปจัดงานแต่งที่ทะเลก็เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยชอบเที่ยวทะเลเป็นชีวิตจิตใจใช่ไหมล่ะบรรยากาศก็โอ้โหดีมากๆเลยแต่ตอนบ่าวสาวตัดเค้กค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูกันนิดนึงจังหวะประคองเค้กกำลังจะกดมีดลงไป คว่ำทั้งปอนแบบนี้เลยแต่แทนที่ทั้งคู่จะตกใจโนจ้ะกลายเป็นแบบว่าปาดเค้กกินกันสนุกสนานกันไปเลยก็เป็นโมเมนต์สุดน่ารักแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ ยินดีด้วยไปที่อีกหนึ่งครอบครัวครอบครัวนี้เลยนะคะก็มีความสุขกันที่ทะเลเช่นกันก็คือครอบครัวของเอสกันตพงศ์นั่นเองหลังจากที่เอสรอดตายจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันมาได้นะคะวันนี้ค่ะก็ชื่นมื่นไปเที่ยวทะเลที่ชลบุรีกันพ่อแม่ลูกนะคะสดชื่นแล้วก็ happy มากๆเห็นภาพแบบนี้แล้วเราก็ดีใจมากๆก็ขอให้แข็งแรงกลับมามีผลงานไวๆนะคะเอสนี่น่ารักจริงๆก็เป็นเรื่องราวดีๆทั้ง3เรียกได้ว่าเป็นทั้ง3ครอบครัวเลยก็ว่าได้เนาะจากเรื่องราวดีๆค่ะไปกันต่อที่เรื่องน้ำตาตกเรียกได้ว่ายิ้มไม่ออกมันคับข้องใจเหลือเกินของนักร้องลูกทุ่งไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาพี่เอไชยานั่นเองคือที่ว่าเนี่ยคับข้องใจก็เพราะว่าพี่เอไม่สามารถร้องเพลงไม่ธรรมดาของตัวเองได้ค่ะ
เพลงหนึ่งเลยที่พี่ร้องไม่ได้เลยในชีวิตเลยก็คือไม่ธรรมดา พี่อะยังอยากเสี่ยงเลยว่าร้องไปเถอะเขาจะได้ฟ้องมาแล้วเราก็จะได้รู้ว่าใครคือถือลิขสิทธิ์
ถึงกับออกปากวอนผ่านสื่อเลยทีเดียวค่ะ ลูกทุ่งไม่ธรรมดา เอไชยาวัย 49 ปี ที่ผ่านมาถึง 26 ปีแล้ว ก็ยังไม่สามารถหยิบเพลงสร้างชื่อ ไม่ธรรมดา ตำนานตกแพระหว่างไทยทำมิวสิกวิดีโอมาร้องบนเวที หรือร้องออกรายการทีวีได้เลยสักครั้ง เพราะไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริง
จนปัจจุบันยังตามหาลิขสิทธิ์ไม่เจอร้องไม่ได้น้ำตาตกเหมือนกันนะมันแค้นใจตัวเองอะว่าทำไมวิทำไมมันเพลงของเราแท้ๆแล้วมันเป็นเพลงที่สร้างชื่อแล้วเพลงนี้นะมันเป็นเพลงที่มันมี story สำหรับเราเราไปนอนเจ็บอยู่โรงพยาบาลระยองอะที่ตกแพ คนโทรเข้าไปสายกระหน่ำก็เพราะเพลงเพลงนี้ เรารู้ว่าคนรักเราจากเพลงเพลงนี้เยอะมากเลยครับแล้วก็ห่วงใยเราจากเพลงเพลงนี้แล้วมันกลายเป็นแบบหายไปเลย ร้องก็ไม่ได้สุดท้ายพอเราร้องไม่ได้แล้วมันอึดอัดคนขอฟังสักนิดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันร้องไม่ได้ ไม่ธรรมดาเนี่ย ฝากรายการเราก็ได้ครับว่าผมฝากตามหาหน่อยเหอะว่าใครถืออยู่จริงๆผมเอาตัวจริงๆสักคนหนึ่งเพราะผมงงไปหมดแล้ว
งานนี้นายเตเทนต่อสายตรงถึงผู้ดูแลลิขสิทธิ์เพลงไม่ธรรมดาทันที ปรากฏว่าลิขสิทธิ์เป็นของบริษัทอ่อนป้า หากใครจะนำเพลงนี้ไปร้องต้องทำเอกสารขอซื้อ หรือขอใช้ลิขสิทธิ์ แล้วผู้บริหารจะพิจารณาเป็นกรณีไป แต่ที่ผ่านมาเอไชยาไม่เคยติดต่อไปขอซื้อลิขสิทธิ์แต่อย่างใด แต่ที่แน่ๆเพลงที่เอไชยาร้องได้ชัวร์ก็คือซิงเกิลใหม่ในรอบ 10 กว่าปี กับเพลงรอยยิ้มก่อนจากลา เพลงรักลูกทุ่งแท้ๆสอดกลิ่นอายดนตรีไทยเดิม ที่เพิ่งปล่อยออกมาให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันค่ะ
ใครที่คิดถึงเสียงหวานๆของพี่เอก็ฟังเพลงใหม่ของพี่เอได้นะคะพูดถึงการซื้อลิขสิทธิ์เพลงนี่ต้องนึกถึงคนนี้เลยตั๊กแตนชลดาค่ะนี่ก็น้ำตาตกเหมือนกันแต่เป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งค่ะเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์เพลงของตัวเองให้ร้องค่ะ
คือหนูอยากจะขอบคุณความรักความเมตตาจากแฟนเพลงของหนู นะคะพี่จุ๋มที่ซื้อให้พี่เอศุภชัยที่ซื้อให้แล้วก็แฟนเพลงทุกคนนะคะ คือที่รักหนูจริงๆแล้วก็ ไม่เคยหวังผลประโยชน์จากหนูเลยแล้วก็ ให้กำลังใจหนูตลอดคือหนูจะพยายามนะคะร้องเพลงต่อไปเพราะตอนแรกหนูตั้งใจจะไม่ร้องแล้ว
ขอบคุณทั้งน้ำตากลางเวทีค่ะลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดาที่เจอแฟนเพลงเซอร์ไพรส์ควักเงินหลักแสนซื้อลิขสิทธิ์เพลงฮิตของเจ้าตัวสมัยยังเป็นศิลปินในสังกัด GMM Grammy ให้ร้องต่อได้อีก1 ปีต่อเนื่องกับลิขสิทธิ์ที่ผู้จัดการดาราคนดังเอศุภชัยซื้อให้ซึ่งกำลังจะหมดอายุในวันที่ 30 กันยายนนี้โดยสาวตั๊กแตนเผยแม้ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจที่แฟนเพลงเซอร์ไพรส์แบบนี้แต่ก็ซาบซึ้งใจและขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าแตนจะเสียใจหรือดีใจไม่รู้ว่าแตนไม่ได้อยากให้ใครมาซื้อให้แตนนะก็ได้ประกาศบอกทุกคนบนเวทีแล้วแล้วก็ประกาศบ่อยมากบอกว่า
ครับ
อย่าให้มีใครซื้อให้ตั๊กแตนอีกนะ
อืม
แตนมีความรู้สึกว่าแตนไม่อยากให้สายตา ของคนทุกๆคนที่มองแตนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยว่า เฮ้ยตั๊กแตนมีตังค์แล้วทำไมไม่ซื้อเอง
อืม
ทำไมต้องให้แฟนเพลงทำไมต้องให้พี่เอศุภชัยทำไมต้องให้คนอื่นๆซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่อยากให้คนแบบมามองแตนแบบนี้เพราะว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะเรามีเงินก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะซื้อได้ใช่ไหมคะซึ่งหนูก็ต่อสู้มาตลอด
ครับ ครับ
แต่คือแบบบางทีความท้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ มันดิ่งนะคะ
เข้าใจเข้าใจ
แต่ก็ขอบคุณ GM นะคะ
ครับ
ที่ยอมขายลิขสิทธิ์ให้กับแฟนเพลงของตั๊กแตนมาให้ตั๊กแตนร้องค่ะ
สำหรับค่าลิขสิทธิ์เพลงสังกัด GMM Grammy มีหลายเรทราคาขึ้นอยู่กับจำนวนเพลงระยะเวลาและรูปแบบการนำไปใช้แต่ที่แน่ๆซื้อเหมาปีแบบนี้หลายแสนบาทแน่นอนค่ะ
ทีนี้เราก็จะได้ฟังเพลงตั๊กแตนชลดาที่ร้องโดยตั๊กแตนชลดากันแล้วนะคะ อีกคนหนึ่งที่อยู่ในข่าวเลยตะกี้นี้ค่ะ ที่เคยซื้อลิขสิทธิ์เพลง1ปีเต็มให้กับตั๊กแตนนั่นก็คือพี่เอศุภชัยนั่นเอง ตอนนี้ส่องานเข้าพี่เอแล้ว เพราะว่ามันมีภาพภาพหนึ่งที่พี่เอถ่ายภาพร่วมเฟรมกับบิ๊กโจ๊กนะคะ แล้วก็ผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมอ่ะนี่เลยภาพนี้เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันภาพนี้เลยนะคะพี่เอศุภชัยไปถ่ายรูปร่วมเฟรมกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจนะที่ถูกหน่วยคอมมานโดบุกบ้านเป็นข่าวใหญ่โตตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงตอนนี้นะคะส่วนผู้หญิงอีก2คนคนหนึ่งเป็นภรรยาของบิ๊กโจ๊กนะอีกคนนึงก็คือมินนี่ผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์นั่นเองค่ะทีนี้สังคมก็ตั้งคำถามทันทีค่ะว่าเอ๊ะพี่เอไปรู้จักกับ ผู้ต้องหาได้ยังไงนายตะเทนก็เลยไปสอบถามพี่เอไปแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบค่ะเพราะว่าตอนนี้พี่เอกลับบ้านเกิดที่นครศรีธรรมราชสงสัยจะไปกรีดยางพาราแล้วก็ไปร่ายมนต์คาถาเรียกปลาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตามภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องรอพี่เอกลับมาชี้แจงกันอีกทีหนึ่งนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมคราวนี้ก็ไปต่อที่วงการลูกทุ่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นลูกทุ่งเนอมหาเสน่ห์น้องเปาเปาวลีนั่นเองค่ะน้องเปาเนี่ยเขาก็แต่งงานกับเอิร์ธนะลูกปากกิ๊กเนี่ยมาพักใหญ่ๆละแต่หวานดีไม่มีตกค่ะทั้งที่ไม่ต้องควงกันไปทานอาหารหรูๆเลยก็มีความสุขได้อ่ะเดี๋ยวให้ภาพเล่าเรื่องละกัน
ได้สามีดีโชคดียิ่งกว่าถูกหวย วลีนี้ดูเหมือนจะจริงกับลูกทุ่งเนอเสน่ห์เปาเปาวลี เพราะทุกวันนี้แม้เจ้าตัวจะแต่งงานกับลูกชายสุดที่รักของป๋ากิ๊กอย่างหนุ่มเอิร์ธการกิจเจริญ แต่วิถีชีวิตการเปิบข้าวกับมือทานน้ำพริกผักต้มและเนื้อทอด เมนูที่สาวเปาชื่นชอบก็ยังทำรับประทานได้เหมือนเดิม เพราะคุณสาเขาเน้นเลี้ยงง่าย สาวเปาจะทำเมนูไหนก็พร้อมล้างมือเปิบข้าวกับมือตามได้อยู่แล้วล่ะค่ะ
ของที่เรากินกันประจำอยู่แล้วเงี้ยค่ะแต่แค่พี่เอิร์ธเขาก็เป็นของใหม่สำหรับเขานะคะอย่างน้ำพริกหรือว่ากินข้าวกับพื้นบ้านหรืออะไรเงี้ยเนื้อทอด ก็เป็นของบ้านๆค่ะซึ่งมันก็รสชาติแบบอร่อยอยู่แล้วเขาเป็นคนที่อยากทดลองด้วยเป็นชอบลองค่ะอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาอยากลองหมดเลยค่ะ
กินกับมืออะไรอย่างงี้
กินกับมือก็ไปเขาบอกว่าเอ้ยเห็นแบบว่ากินกับมือเห็นคุณย่าเขากินอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าสอนหน่อยให้แม่เปาสอนอะไรเงี้ยหลังๆก็แบบว่า feel บรรยากาศท้องทุ่งนามันได้เขาก็เลยใช้กินมืออะไรเงี้ยครั้งแรกจีบไม่เป็น <laughs> ก็เลยเป็นการกำอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือกลายเป็นแบบคล่องไปแล้ว
ตอนนี้ professional แล้วค่ะชื่นใจ พอแบบว่าเห็นเอิร์ธแบบทานอร่อยอะไรเงี้ยก็ชื่นใจแทนคุณแม่ค่ะแทนคนทำ
สาวเปายังเผยอีกว่าทุกวันนี้หลังจากทำงานที่กรุงเทพเสร็จเรียบร้อยทั้งเปาและหนุ่มเอิร์ธก็จะรีบขับรถกลับบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพราะไม่ใช่แค่ธรรมชาติทุ่งนาที่ช่วย reset ความเหนื่อยกับข้าวแม่ที่รออยู่ที่บ้านก็ชวนให้คิดถึงทุกวันด้วยละค่ะ
อยากจะบอกค่ะว่าทานข้าวด้วยกันแบบใช้มือเปิบแล้วมันแซ่บแซ่บแบบบอกไม่ถูกค่ะคุณผู้ชมอ่ะตอนนี้ค่ะจะพาไปฟังความรู้สึกนะคะของเจ้าของรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมแห่งรางวัลนาฏราชประจำปีนี้นะคะน้องเปอร์สุวิกรมนั่นเองแล้วก็รางวัลต่างๆที่อสมทได้รับมาด้วยค่ะ
นายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ นายเขมทัศน์พลเดช และคณะผู้บริหารเดินทางมามอบ 3 รางวัลนาฏราช ครั้งที่ 14 ประจำปี 2566 ให้ถึงบริษัทอสมทจำกัดมหาชน ได้แก่รายการ Perspective ที่ออกอากาศหน้าจอช่อง 9 กด 30 มา 8 ปีแล้ว คว้ารางวัลทอล์กโชว์ยอดเยี่ยม โดยที่หนุ่มเปอร์สุวิกรมพ่วงรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมไปด้วยค่ะส่วนสถานีวิทยุอสมทพัทลุง FM 95.75 เมกะเฮิรตซ์ได้รับรางวัลสถานีท้องถิ่นข่าวและสาระยอดเยี่ยม โดยนายผาธิยุทธใจสว่าง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชน ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณมาโดยตลอด 8 ปีนะครับก็คือทางช่อง 9 MCOT HD นะครับแล้วก็ทางอสมทนะครับที่ให้การสนับสนุนให้พื้นที่เราได้นำเสนอเรื่องราวดีๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้นะครับเราก็รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีเป็นอย่างมาก จริงๆผมต้องขอขอบคุณ ทีมงานทุกคนนะครับที่อยู่เบื้องหลัง เพราะว่าเราจะไม่สามารถเดินทางมาจุดนี้ได้เลยหากขาดทีมงานคุณภาพที่ตั้งใจทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับ
บริษัทอสมทจำกัดมหาชนยืนหยัดสร้างรายการน้ำดีเพื่อผู้ชมในทุกช่องทาง ทั้งทางทีวีช่อง 9 กด 30 คลื่นวิทยุอสมท 46 คลื่น และสื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ยินดีกับทุกรางวัลที่ได้รับด้วยนะคะ ตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวค่ะ ช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าเหล่าสวิฟตี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงว้าวุ่นขนาดนี้ แต่ก่อนอื่นนะคะ คริสพิรวัตรค่ะจะชวนพวกเราไปร่วมกันทำสิ่งดีๆ เพื่อฉลอง 21 ปีไนน์เอ็นเตอร์เทนกันค่ะ
ชวนทำดีฉลอง 21 ปี Nine Entertain ร่วมส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้กับนักศึกษาแพทย์ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ พร้อมเติมเต็มบุคลากรทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือสังคม ร่วมสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ชื่อบัญชีมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รวมน้ำใจคนบันเทิง เลขที่บัญชี 0672135100 มาร่วมส่งต่อโอกาสดีๆด้วยกันนะครับ
หมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้เป็นยังไงครบถ้วนนะทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ เพราะเรานำเสนอรอบด้านรับผิดชอบซอกแซกแต่เรื่องจริงนะคะ พรุ่งนี้มาอัปเดตข่าวกันใหม่ค่ะ กับไนน์เอ็นเตอร์เทน 11 โมงครึ่งช่อง 9 กด 30 มาเจอกันนะคะ คืนนี้ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ